เป็นไดหลายคนยังบ่ฮู้ว่าร้านข่อยมีชุดท่อเสียงนุ่มๆหวานๆอยู่เด้อมันเป็นจังซี่ลูกค้าตั้งใจมาเปลี่ยนชุดท่ออยากได้เสียงนุ่มๆหวานๆแล้วก็บ่ต้องให้มันดังจนเกินไปบางคนก็ถามว่าชุดท่อร้านข่อยมันมีดีแนวใดแน่มาสิพาไปเบิ่ง
ก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดใจกดไลค์การโปรดไว้เด้อย่ามเลื่อนหายไปอยากเบิ่งคลิปอีกจังสิหาพอ
มาเบิ่งบานนี่แหละเนื้อสแตนเลสข่อยก็เรียกเป็นสามศูนย์สี่เฮ้ยข่อยบอกเลยเด้อหนาคือหยังนี่บ่สั้นบ่กล้าประกันตลอดชีพดอกรั่วแตกร้าวเสียเปลี่ยนไหมที่สำคัญมันตรงรูมันบ่ต้องดัดแปลงหลังจากนั้นก็ทำการถอดอันเก่าออกถอดออกแล้วก็เอามากองไว้ต่อมาก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไปหลังจากใส่เวลาบ่โดนก็เป็นอันเสร็จสิ้นสเต็ปเก็บ โอ้คือเสร็จไว้แท้ไอ้เสร็จไว้ตัวโอ้ร้านเจ้าฝีมือตัวนี้ว้ากูตัดคลิปภาคเสียง ต่อมาก็ใส่กล่องเสริมกล่องคันเร่งบวกเพิ่มแรงมาลูกค้าอยากได้เสียงเดินหอบน้ำหันนะติดตั้งเสร็จแล้วก็มานั่งแบงขี่โอ้ยบ่แมนมาเทศให้เบิ่ง เสียงมันก็นุ่มมันก็หวานเลยลูกค้าถูกใจมากเลยแต่สิมีผู้หนึ่งถูกใจกว่าเจ้าเด้อจ้าบอกว่าเซ็ตกูแท้ ท่อดัดแปลงมาใช่ไหมเนี่ย